สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุชก็จะพาทุกคนนะคะมา เอ่อเล่นหน้าท้องกันนะคะ วันนี้นะคะนุชก็จะพามาเล่นหน้าท้องสามท่านะคะ หลายๆคนก็จะบอกว่ายากบางคนก็จะอาจจะง่ายหน่อยนะคะถ้าออกกำลังกายกันมา นานแล้วนะคะก็จะยกขาค้างไว้นะคะ ให้หลังเราอะลอยกับพื้นนะคะแบบนี้นะคะ เห็นไหม นุชอะเล่นขามานะคะเมื่อวานนะคะแล้วทีเนี้ยนุชปวดขาแล้วก็ปวดดากมากๆเลยนะคะ <laughs> แต่นุชก็จะพยายามทำนะคะก็ทำอย่างที่นุชทำเลยนะคะฟลิปขาไปฟลิปขามาฟลิปขาไปฟลิปขามาคือเจ็บ หน้าท้องไปหมดเลยนะคะยิ่งวันต่อมาที่เราทำเสร็จนะคะเราจะระบมไปหมดเลยแหละค่ะ เราก็จะไม่ย่อท้อนะคะเราก็จะทำต่อนะคะนุชจะทำต่อไปสัก สามสี่ เซตแบบนี้เลยนะคะจนกว่านุชจะทำไม่ไหวนะคะเพราะว่า นุชก็จะเล่นหน้าท้องไปเรื่อยๆนะคะวันนี้นุชก็จะเล่นหน้าท้องกับแขนนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หนักมากนะคะหน้าท้องกับแขนนุชก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละฟลิปขาไปฟลิปขามานะคะหลังเราก็ลอยกับอากาศนะคะเหมือนตามที่นุชทำเลยนะอย่างนี้นะคะทำไปเลยนะคะ สามสี่ เซต <laughs> ระบมดากอีกแล้วทุกคน ต่อมานะคะก็จะมาถึงท่าที่สองเนาะท่าที่สองนี่ก็จะยกขาขึ้นนะคะกลางอากาศนะคะแบบนี้นะอืมเราจะรู้สึกถึงการเกร็งหน้าท้องโดยมากๆเลยนะคะท่านี้แล้วก็ตอนวางขาลงนะคะอย่าให้ขาถึงพื้นนะขาต้องลอยลอยนะคะจากพื้นลงมาจากพื้นมานิดหน่อยนะคะท่านี้คือจะโดนหน้าท้องมากๆนะคะแขนเรากับจับพรมจับเสื่อจับอะไรไว้นะคะให้ตัวเรานะเอนลงไปกับพื้นแบบนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่งจะเทรนขามานะคะเหมือนนุช เมื่อวันวันก่อนแล้ววันนี้มาเทรนหน้าท้องอย่างนี้นะคะคือจะปวดระบมขามากนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคน นุชก็ปวดทั้งขาปวดทั้งดากแล้วก็ปวดทั้งหน้าท้องมากเลยนะตอนที่เทรนหน้าท้องอยู่ตอนนี้นะคะแต่ก็ต้องอ่าพยายามทำนะคะถ้าเราอยากสวยอยากหุ่นดีนะคะอยากกระชับอยากฟิตก็ทำไปนะคะก็จะทำอย่างนี้นะคะทุกคนจ๋าทำไป สามสี่ เซตจนทรมานตัวเองไปจนกว่าเราจะทำไม่ไหวนั่นแหละนะคะ ท่าต่อมานะคะทุกคนจ๋าท่านี้ก็จะได้โดนหน้าท้องมากๆเหมือนกันท่านี้นุชจะหาเบนมาวางนะคะหรือเราจะนั่งทำกับเบนก็ได้หรือกับเตียงก็ได้นะคะที่แข็งๆหน่อยนะอย่านุ่มมากนะต้องแข็งเพราะว่าเราจะต้องรับน้ำหนักตัวเองให้ทรงให้ทรงตัวยกขามาอย่างเงี้ยตรงหัวเข่าเราก็ยกขึ้นมาตามที่นุชทำเลยนะหลังเราก็ลอยอยู่กับอากาศนะคะ ตรงเนี้ยมันจะได้หน้าท้องมากๆเลยนุชเนี่ยปวดระบมขาไปหมดดูสภาพนุชนะคะเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าเทรนขามาเมื่อวานนะคะรู้สึกว่าปวดร้าวระบมขาดากแล้วก็หน้าท้องมากๆนะคะตอนนี้แต่นางก็พยายามทำอยู่นะคะถึงจะไม่ไหวยังไงนางก็จะทำไม่หยุดนะคะทุกคนจะทุกท่านะคะก็ประมาณนะคะอ่าบางคนก็จะนับนะคะแปดถึงสิบสองครั้งนะคะสามถึงสี่เซตอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเราไม่นับก็ได้ทำไปจนเราจะไม่ไหวก็ได้นะคะหรือทำครั้งละสิบนาทีท่าละสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้นะคะทุกคนก็ไปจัดกันนะคะให้มันระบมกันไปถึง สองสาม วันไปเลยนะทุกคน